สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ระดับโลกแน่ๆมีเวลาปั้นอีกถึงแปดปีเต็มมั่นใจบิวภูริพลขึ้นชั้นระดับโลกแน่ร่างกายไม่ต่างจากนักวิ่งชั้นนำตอนอายุสิบแปดเท่ากันนะครับถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆนะครับมั่นใจบิวภูริพลขึ้นชั้นระดับโลกแน่ๆร่างกายไม่ต่างจากนักวิ่งชั้นนำตอนอายุสิบแปดปีเท่ากันนะฮะหลังจากที่เทพบิวนะครับภูริพลบุญสอนรมกดทีมชาติไทยได้สร้างชื่อด้วยการผ่านเข้าถึงรอบรองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ถึงแม้จะไม่ได้เข้ารอบชิงแต่ก็เป็นผลงานที่น่าจับตามองสำหรับบิวภูริพลบุญสอนเนื่องจากเป็นนักวิ่งที่อายุน้อยที่สุดในรอบรองในวัยเพียงแค่สิบแปดปีล่าสุดนะครับนายเอกวิทย์แสวงผลผู้ฝึกสอนนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทยเปิดเผยว่าเทพบิวภูริพลบุญสอนนะครับกลับมาเริ่มซ้อมได้แล้วเพื่อเตรียมตัวไปแข่งขันกรีฑาเยาวชนรุ่นอายุ ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกที่ประเทศเปรูจะเป็นปีสุดท้ายในรุ่นอายุนี้แล้วในประเภท หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร และ สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเราจะดูความเหมาะสมและสภาพร่างกายของภูริพลอีกครั้งว่าพร้อมลงสนามทั้งสามรายการหรือไม่โดยเยาวชนชิงแชมป์โลกหนก่อนที่โคลัมเบียเพื่อนร่วมรุ่นอย่างเตลซิเลเตโบโกล้มกดจากบอตสวานั้นก้าวขึ้นไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิก สองร้อย เมตรได้แล้วส่วนตัวชื่อว่าเทพบิวภูริพลบุญสอนก็มีศักยภาพไม่แพ้กันเพียงแต่ต้องได้รับการพัฒนาและการผลักดันจากหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมจะในหรือต่างประเทศก็ได้ภายใต้ผู้เชี่ยวชาญที่ดีเนื่องจากหากดูสรีระร่างกายกล้ามเนื้อภูริพลตอนนี้อายุเพียงแค่สิบแปดปีแต่ร่างกายไม่ได้ต่างจากพวกนักวิ่งระดับท็อปของโลกตอนอายุ สิบแปด ปีเหมือนเหมือนกันอย่างโอบริกเซวิลโดอาไลส์หากดูภาพตอนอายุ สิบแปด ปีก็ตัวเท่านี้หนึ่งร้อย เมตรในโอลิมปิกไม่ใช่กีฬาสำหรับเยาวชนภูริพลมาถึงระดับนี้ได้ถือว่าเก่งมากๆแล้วนักวิ่งระดับโลกจะพีคตอนอายุ ยี่สิบหก ปีขอให้ใจเย็นๆค่อยๆดูพัฒนาการของภูริพลตอนนี้อายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเขายังมีเวลาอีกเยอะและมีเวลาอย่างน้อยอีกถึงแปดปีอยากให้ช่วยกันให้กำลังใจและผลักดันภูริพลกันต่อไปนะครับ ด่วนฮือฮาเทพบิวบินชุบตัวมหาวิทยาลัยปั้นนักกรีฑาระดับโลกเทพบิวภูริพลบุญสอนนะครับรมกดชายทีมชาติไทยในวัย สิบแปด ปีที่ฝากผลงานประวัติศาสตร์อันยอดเยี่ยมบนเวทีโลกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่จารึกนักกรีฑาไทยคนแรกโดยผ่านก็ถึงรอบรองชนะเลิศวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายก่อนจะเข้าเป็นอันดับที่ เก้า ทำเวลา สิบจุดหนึ่งสี่ วินาทีล่าสุดเทพบิวภูริพลบุญสอนสร้างความฮาเตรียมบินชุบตัวที่สหรัฐอเมริกา เข้าศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังของสหรัฐอเมริกา University of Oregon ในรัฐโอเรกอน มหาวิทยาลัยดังกล่าวนะครับโด่งดังเรื่องของการฝึกนักกีฬากีฬาและมีกรีฑาระดับโลกอย่าง Oregon Ducks Track and Field ที่แข่งขันในลีกระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐ ซึ่งผลิตนักกรีฑาระดับโลกโอลิมปิกมาแล้วหลายต่อหลายคนนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ เทพบิวของเรา โค้ชเจเปิดชื่อตัวแทนน้องเทนนิสแล้วนะครับลุยโอลิมปิกเกมอีกสี่ปีข้างหน้า โค้ชเจเปิดชื่อตัวแทนน้องเทนนิสโอลิมปิกเกมสี่ปีข้างหน้าโค้ชเจได้ยืนยันปั้นใบเตยศศิกานต์ทองจันทร์เทควันโดหญิงทีมชาติไทยตัวแทนน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจลุยโอลิมปิกเกมอีกสี่ปีข้างหน้า การแข่งขันมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกมอีกสี่ปีข้างหน้าลอสแอนเจลิสเกมสองพันยี่สิบแปด จะถูกจัดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างที่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบแปดซึ่งนักเทนนิสพานิพักษ์วงศ์ธนกิจ เทควันโดสาวทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองประวัติศาสตร์สองสมัยซ้อนประกาศยืนยันต้องการหยุดเส้นทางอาชีพเทควันโดหลังจากนี้ล่าสุดโค้ชเชฉัตรชัยเชหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดหญิงทีมชาติไทยได้ออกมาสรุปผลงานของทีมเทควันโดไทยในโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบสี่ครั้งนี้ไว้ว่า ภาพรวมยังถือว่าน่าพอใจเพราะอย่างน้อยก็มีหนึ่งเหรียญทองจากเทนนิสพานิพักษ์วงศ์ธนกิจ ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง หลังจากนี้เตรียมแผนงานพัฒนายกระดับใบเตยศศิกานต์ทองจันทร์ลุยโอลิมปิกเกมในอีกสี่ปีข้างหน้าจริงๆก่อนมาใบเตยก็มีอาการบาดเจ็บเข่าอยู่แล้วซึ่งก็ฟื้นฟูจนดีขึ้นแต่ว่าตอนเตะกับเซอร์เบียมีอาการเจ็บขึ้นมาอีกอย่างไรก็ตามใบเตยยังอายุน้อย มาโอลิมปิกเกมเป็นครั้งแรกจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกในสี่ปีข้างหน้านี้ ด่วนแฟนเจ้าภาพญี่ปุ่นช็อกแชมป์ไร้พ่ายสิบห้าครั้งโดนมวยสากลไทยจัดหนักอัดคาเวทีนักมวยไทยสะเทือนมวยเจ้าภาพญี่ปุ่นศึกชิงแชมป์รุ่นฟลายเวท ดับเบิลยู บี โอ เอเชียแปซิฟิกหรือ ดับเบิลยู บี โอ เอ เอส พี เอ ซี ธนัญชัยจรูญภักดิ์นักมวยสากลชาวไทยบุกไปดวลเดือดกับเคนโตะฮาทานากะเจ้าของแชมป์สถิติไร้พ่ายสิบห้าครั้งก่อนเริ่มชกไฟนี้สื่อญี่ปุ่นนะครับให้ฮาทานากะเป็นต่อธนัญชัยสามต่อสองการเริ่มต้นชกเต็มไปด้วยความดุเดือดต่างฝ่ายต่างแลกหมัดเข้าชิงจังหวะกันอย่างสนุกสุดมันแต่ว่าผู้ท้าชิงจากประเทศไทยออกหมัดได้เข้าเป้าแม่นยำเฉียบขาดมากกว่านักชกดีกรีแชมป์ญี่ปุ่นไม่ยอมง่ายๆแม้จะโดนธนัญชัยจิ้มหมัดใส่จนหน้าบวมปูดไปหมดก็ยังเดินหน้าเข้าหานักชกไทยสุดท้ายธนัญชัยคุมเกมชกจนครบสิบสองยกกรรมการสองคนให้ธนัญชัยชนะคะแนน หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสามส่วนกรรมการที่เหลือเป็นชาวญี่ปุ่นให้เสมอกันที่หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ส่งผลให้ธนัญชัยจรูญพัฒน์นักชกจากประเทศไทยชนะแบบเสียงข้างมากผงาดคว้าแชมป์มวยสากล ดับเบิลยู บี โอ เอ เอส ไอ เอ มาครอบครองได้สำเร็จท่ามกลางแฟนญี่ปุ่นลุกขึ้นปรบมือให้กับแชมป์คนใหม่จากประเทศไทยนะฮะยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะก็โอ้โหคว่ำเจ้าภาพได้นะครับแล้วก็เป็นการทำให้หักปากกาเซียนเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวนะครับกีฬานะฮะช่วงเช้าของวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับ